สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์รายการที่จะมาตอบคำถามของเกษตรกรทางบ้านกันนะคะ และคำถามในวันนี้นะคะ มาจากเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกมะยงชิดค่ะ เขาพบปัญหาว่าเขาพบแมลงตัวเล็กๆอะค่ะ ตัวสีขาวค่ะ
อืม
ก็เป็นกลุ่มเล็กๆนะคะที่ใบ พอเอา มือนะคะไปบี้ดูอะค่ะ มีน้ำด้วยนะคะ ลักษณะแบบนี้เกิดจากแมลงอะไรคะพี่นก
ลักษณะแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าเพลี้ยหอยนาสารค่ะ
ค่ะ
เพลี้ยหอยนาสารนะคะทำลายได้หลายพืชค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะมังคุดนะคะ ขนาดในสวนยางพารายังทำลายเลย ถ้าหากว่าปลูกพืชนะคะ ใกล้สวนยางพารา สวนยางพารามีเพลี้ยหอยนาสารระบาดนะคะ มันจะลามลงมาสวนของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกัน
ค่ะ
และไอ้เพลี้ยหอยนาสารเนี่ยนะคะทำลายได้หลายส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตาใบตาดอกหรือว่าผล ข้อเสียของมัน มันทำให้ผลสกปรก
อืม
ถ้าเป็นมะยงชิดเนี่ยเขาขายความสวย ผิวต้องเกลี้ยง ต้องใสเนียนนะคะ ถ้าหากมีรอยปุ๊บนะ ขายราคาตกทันที เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือ เราต้องป้องกันไม่ให้เพลี้ยหอยนาสารเนี่ยเข้าทำลายพืชของเราค่ะ
อืม ถือว่าเพลี้ยหอยนาสารเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับผลผลิตเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วเราจะมีแนวทางที่จะป้องกันหรือว่ากำจัดเพลี้ยหอยนาสารให้หมดไปนะคะอย่างไรบ้างคะพี่นก
ในการทำลายของเพลี้ยหอยนาสารนะคะ เราต้องเข้าใจธรรมชาติของเขาก่อน เขาจะอยู่รวมกันเป็นกระจุกกระจุก แล้วก็ถ้ามันเกิดขึ้นอย่างหนาเนี่ย เขาก็จะมีไข่อยู่ข้างภายใต้ของเขา
ค่ะ
ซึ่งตัวเพลี้ยหอยนาสารเนี่ย มันก็จะเป็นเกล็ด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  มันจะเข้าเวลาเราจะพ่นไปทำลายมันอ่ะ มันจะทำลายยาก มันเหมือนกับว่าตัวมันเองน่ะไม่เปียกน้ำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องมีการกำจัดฮะแบบเด็ดขาดในสองขั้นตอนก็คือกำจัดตัวแมลงนะคะ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้มันระบาดหรือว่าทำลาย และอันที่สองก็คือลดการระบาดในอนาคตก็คือต้องคุมไข่มัน ในการในการทำนะคะ แนะนำแบบนี้ค่ะ หากพบการระบาดของเพลี้ยหอยนาสารในช่วงที่เป็นใบหรือว่าเป็นผลก่อนที่จะเก็บผลผลิต
ค่ะ
อ่า เราแนะนำเป็น อวอร์ดบวกแมมมอส ตัวแมมมอสนะคะ สารคาร์โบซัลแฟนนะคะจะมีประสิทธิภาพในการดูดซึมแทรกซึมและสัมผัสกับตัวของเพลี้ยหอยนาสาร
ค่ะ
ทำให้เพลี้ยหอยนาสารตายนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะจะมี ความสามารถนะคะในการแทรกซึมเข้าไปใต้ผิว
ค่ะ
เพลี้ยหอยนาสารเขาเป็นเกล็ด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  เวลาฉีดยาไปปุ๊บมันต้องเข้าไปในตัวของมัน มันอาจจะตายช้า แต่ว่าการตายเนี่ยจะค่อนข้างจะนาน
ค่ะ
นะคะ
อืม
ทีนี้พอเราทำตายตัวแม่เสร็จแล้วนะคะ เราต้องลดการระบาดของมันในอนาคตโดยการใช้อวอร์ดนะคะ อวอร์ดนี้นะคะจะคุมการฟักไข่ของตัวแม่ และจะระงับการลอกคราบในแต่ละรุ่นของมัน
ค่ะ
และมันจะทำให้ไข่เป็นหมัน
อื
อ่า
ม
พอให้ทั้งสองอย่างร่วมกันแล้วน่ะ เราอาจจะฉีดเพียงสองครั้งนะคะ ก็จะสามารถลดการทำลายได้ เหมือนอย่างในสวนตัวอย่างที่เอามาให้ดูในภาพเนี่ยนะคะ เราฉีดนะคะกำจัดไปเพียงสองครั้ง เราจะเห็นว่าใบมันสะอาดเลย
อืม
แต่นะคะ เนื่องจากว่านะคะ มะยงชิดเป็นเป็นไม้ผลซึ่ง เรากินผลสดของมันนะคะ คือกินทั้งเปลือกด้วยในบางคนเนี่ย เราต้องห่วงในเรื่องของความปลอดภัย หากว่าเป็นช่วงที่ใกล้เก็บผลผลิตนะคะ
ค่ะ
เราควรจะใช้สารที่มีความปลอดภัยมากขึ้น
ค่ะ
นะคะ ยูนิไลฟ์ก็ขอแนะนำเป็น เทนสตาร์หรือไฮนิวนะคะ คู่กับอวอร์ด
อืม
ทำไมถึงใช้เทนสตาร์หรือไฮนิว
ค่ะ
เพราะว่าทั้งเทนสตาร์และไฮนิวเนี่ยทำลายเพลี้ยหอยนาสารได้อย่างเด็ดขาด แต่มีระยะตกค้างในผลผลิตสั้น นะคะ
อืม
เพียงประมาณ สามถึงห้า วัน เราก็จะสามารถเก็บผลผลิตขายได้ ซึ่งโดยธรรมชาติของพวกมะยงชิดเนี่ยนะคะ เขาเก็บผลผลิตนะคะ บ่อยค่ะ สิบวันครั้ง สิบวันครั้ง เพราะว่าผลผลิตเขามีหลายรุ่น
ค่ะ
เราจำเป็นที่จะต้องให้ความปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคค่ะ
เกษตรกรนะคะสามารถนำแนวทางของ Unilife ไปปรับใช้ได้เลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่นกมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้และแนวทางดีๆค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ